ตู้แช่ตู้เย็นก็ ขนลงมาจากชั้น2ชั้น3นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นสู่ชั้น2กันนะครับท่านผู้ชม วัดสวนแก้วนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับที่นี่ก็เป็น แหล่งรวมของเครื่องใช้ไฟฟ้านะผมต้องบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าเยอะมากเลย ชั้นที่1นะครับ เป็นคอมนะชั้นที่2ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ จักรยานไฟฟ้าจักรยานมือสอง ทีวีนะครับ เครื่องปั๊มน้ำมือสองนะครับ เสื้อผ้า เดี๋ยวมาร้าน อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านคนสวย
ค่ะพี่พศ
<laughs> สวัสดีครับฝากไมค์นิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ถือไมค์นิดนึงครับ
ถือได้เหน็บนะ
อ๋อหนีบได้หนีบได้
มาไม่บอกไม่กล่าวเลย
<laughs> เป็นไงครับวันนี้สถานการณ์ขายเป็นยังไงบ้าง
ก็เงียบเงียบอยู่ค่ะพี่แต่ก็พอได้เดี๋ยวนะคะ
อ๋อ อ๋อครับผม
มันหนีบยังไงเนาะ
ครับอ๋อหนีบ
นะ
ก็งานนี้ครับหนีบถือก็ได้นะครับ
นี่เนาะ
คือต้องบอกว่าชื่อร้าน
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมร้านเราร้านอะไรเอ่ย
ชื่อร้านเนี่ยค่ะ A&N รับซ่อมและจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าและใหม่ทุกชนิด
ครับผมนะก็อยู่บนชั้นที่เท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ ชั้นที่สองค่ะ
ชั้นที่สองนะครับชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ ชื่อน้องนกค่ะ
น้องนก <laughs> จำชื่อ
น้องนกชั้นสองค่ะวัดสวนแก้วชั้นสองนะคะ
น้องนกชั้ นสองนะครับ
อย่าไปชั้นอื่นนะมาชั้นสองอย่างเดียว <laughs> ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่พศที่ลง
โอ้ ครับ
YouTube ไปสองรอบก็มีการตอบกลับของลูกค้าที่น่ารักมากๆมาเราก็ดิ่งมาค่ะ
เออเหรอ อ๋อ
ต่างจากรอบแรกรอบแรกมาก็จะดิ่งขึ้นที่อื่น
อ๋อ
<laughs> ดิ่งไปร้านอื่นแต่รอบสองนี่คือดิ่งมาหาน้องนกแล้วก็เป็นลูกค้าที่น่ารักแล้วก็นกก็ให้ส่วนลดราคาไปค่อนข้างเยอะเลย
ร้านเออ อ๋อครับผมนะ
ค่ะ สำหรับ
ร้านน้องนกคือจำหน่ายแบบครอบคลุมมากเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือสารพัดสารเพเลยดีกว่านะ
ทุกอย่างค่ะแล้วก็ของสวยๆน้องนกก็จะคัดสวยๆมาพัดลมสวยๆของขี้เหร่ก็จะไม่เอาเข้าร้านเลย
อืม มีพัด อ๋อครับผมมีทั้งพัดลมนะครับ
หม้อหุงข้าว
พัดลมหม้อหุงข้าว
ค่ะเตารีด
แล้วนกเดินเดินด้านในนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ เอาโซนหน้านี่ก่อนก็ได้ค่ะ
โซนหน้านะครับ
โซนนี้ค่ะ
นี่อยากได้พัดลมมือสองนะครับมีทุกรุ่น
เนี่ยมีไซส์ตั้งแต่12 นิ้วเนี่ยค่ะ
มีทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ
เล็กสุด
แล้วก็
เนี่ย 300ไม่แพงค่ะ
อ๋อ200-300นะครับขึ้นราคาขึ้นไปนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ก็จะเป็นมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าของใหม่แล้วก็มือสองหม้อหุงข้าวเตารีดเนี่ยอันนี้มือสอง